สวัสดีจ้า วันนี้จะมาทำขนมให้ดูจ้า ขนมไข่นะคะ อ่า今日嚟整甜品俾大家睇，有誒四隻蛋啦，有四隻蛋啊，有奶，我就唔落糖住啊，就係落奶，落落落啲誒水啊奶，好似燉奶啊燉燉嗰啲蛋咁樣嘅嚇，有雲呢拿，มีวานิลา มีนมจืดนะคะ เรามาทำกันเลยจ้า ใส่นมเข้าไปจ้านมสองกล่องนะคะ ใช้นมสองกล่องจ้ะ 落啲奶落去兩盒奶，因為用呢個啊玻璃玻璃碟㗎，เราจะใช้อันนี้เอาไปอบนะคะ อันนี้เป็นอ่าถ้วยนะคะ เป็นถ้วย เราใช้ถ้วยอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปอบจ้ะ โอเค ใส่นมเข้าไปสองกล่อง 落我無無聊聊啊，唔知做乜嘢好，所以咧就整嗰啲誒甜品俾大家睇下啦。比較得閒嘅，我比較得閒。誒而家我就唔落甜啊，我就唔落糖㗎嚇，因為最尾啊喺個面嗰度先有啲整咗糖漿落去嘅嚇。好啦，落雞蛋啦，ใส่ไข่เข้าไปจ้า ใส่ไข่เข้าไปนะคะ ไข่สี่ฟอง ไข่สี่ฟองนะคะ ตามด้วยน้ำเล็กน้อย ก็มาหล่อซิวๆเข้า เข้าซิวๆที่สอยหล่อเฮยอ่ะเข้าซิวๆสอยหล่อเฮยใส่น้ำนิดหน่อยจ้ะ ผสมน้ำนิดหน่อยนะคะ ตีจ้ะ ตีให้เข้ากัน ใส่วานิลาเข้าไปด้วยจ้ะ 落啲วานิลา落去一蓋，ใส่กลิ่นวานิลาเข้าไปหนึ่งหนึ่งอ่าหนึ่งฝา ตีให้เข้ากันจ้ะ ใส่แป้งข้าวโพดนิดหน่อยนะคะ ใส่แป้งข้าวโพดนิดหน่อย 落啲誒，落少少呢個落落一斤呢個誒粟米粉落去，整咗好似蛋撻咁樣啊，整好似蛋撻咁樣嘅，咁啊撈撈下佢。我諗一啲蛋仲唔夠㗎，我諗啲蛋唔夠，因為啲蛋太細隻啦。คิดว่าไข่ไม่พอนะคะไข่ เพราะว่า <coughs> ไข่นี่มันลูกเล็ก ไข่มันไซส์เล็กจ้ะ ใส่ไปอีกสองฟองนะคะ 落多兩隻啦，六隻啊，因為啲蛋好細隻啊，唔係大隻。
โอเค ผสมเข้าไปแล้วนะคะ สามารถชิมได้จ้ะ เราจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เรามีแล้วสำหรับทำหน้า หน้านี่ก็จะเป็นหน้าแบบหน้าน้ำตาลนะคะ เราจะใช้น้ำตาล น้ำตาลทรายแดง เดี๋ยวเราจะไปเคี่ยว呢個一陣要嚟煮嘅，呢個黃糖紅糖啊，黃糖要嚟煮嘅一陣啊，一陣先啊，溝好先。ทำส่วนผสมให้เข้ากันแล้วนะคะ ขอเก็บของแป๊บหนึ่ง 等我執晒啲嘢先。無無聊聊整嘢食，比較得閒啊，冇嘢做啊，大家，所以啊諗計諗嗰啲誒整乜嘢好咧？咁啊諗到啊整呢啲啦，整呢樣啦，好簡單啊嘛，係嘛？溝勻佢啦。ตีให้เข้ากันจ้ะทีนี้เราจะไปกรองนะคะ ก็มากายกะเคยละกายกะเคย โอเค จำเลาะทองนะฮะ นี่จงจำเลาะทองแก โอเค 搞掂。跟住放喺個啊呢個啊個個碟呢度啊，เราจะใส่ในในจานเราจะใส่จานแก้วนะคะ จานแก้วแล้วเนี่ยจานสำหรับอบนะคะ ใช้สำหรับตู้อบนะคะ เราจะใส่ลงไปเลยจ้า เราจะไปอบนะคะ โอเค ตู้อบเนี่ยเราต้องทำร้อนก่อนนะคะ เราต้องทำให้ตู้อบเนี่ยร้อนก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าตู้อบจ้า เดี๋ยวช้อนฟองออกก่อนนะคะ ก็มาเจ๋งเจ้านี่ก็แอโพโพสินะ โมก็ยาวโพละอ่าโมไปก็ยาวโพ เราไม่ไม่เราจะไม่ทำให้ไม่มีฟองนะคะ เราจะตักช้อนฟองออกนะคะ ถ้ามีฟองแล้วทำให้ฟองมันแตก โอเค เดี๋ยวเราจะไปอบนะคะ มีฟองก็เอาเอาฟองออกนะคะ โอเค เดี๋ยวจะเข้าตู้อบ อบประมาณอบอ่าหนึ่งร้อยเก้าสิบองศาอบประมาณยี่สิบสองนาที咁啊焗爐咧就開啊一百九十度焗廿二分鐘啊。好啦，一陣，因為佢太多啊，所以就肉啊焗咧比較耐少少嘅，大家啊。好啦，而家我焗緊呢啲啊焗爐整熱佢先。ตอนนี้กำลังทำอ่าตู้อบกำลังทำเตาอบให้ร้อนอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าตู้อบจ้า เดี๋ยวจะไปอบจ้า เดี๋ยวมาเจอกันจ้า ชิ้นเตากิน ต่อจากนี้เราจะมาทำน้ำตาลเชื่อมกันนะคะ ก็มาเจ๋งที่เจอเอ่อถองเจิ้งอ่ะ 放啲水落去，開火。整糖漿啊，大家，เราจะทำน้ำเชื่อมนะคะ อันนี้ก็จะใช้น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายแดงเพราะว่าที่บ้านมีน้ำตาลทรายแดงก็จะใช้น้ำตาลทรายแดง我屋企冇啊冇嗰啲白糖啊，有淨係有黃糖嘅啫，所以我就用黃糖噶啦，有乜就用乜噶啦。รอให้น้ำเดือดก่อนจ้ะ เราทำเราทำร้อนร้อนแล้วพักให้เย็นก่อนนะคะ ถึงถึงจะราดลงไปได้จ้ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันเลยจ้า ต้องทำแล้วพักให้เย็นนะคะ แล้วก็จุ๋ยจอถองเจิงที่เอาแล้ว就等攤凍佢啊，攤凍佢為止。好啦，放啲糖落去啦。OK，我諗都夠甜噶啦。開細火，我諗都夠甜噶啦，就唔想佢太甜，因為係蛋，太甜就唔好啦。หวานเกินไปก็จะไม่ดีนะคะ ต้มต่อไปเคี่ยวต่อไปเรื่อยๆจ้ะโอเคแล้วจ้ะ เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆ ไฟอ่อนๆนะคะ เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆจ้า เดี๋ยวมาเจอกันใหม่จ้ะ จิ้นเถากิน เราต้มจนกว่าจะได้ความเหนียวนะคะ จุ๋ยต้องเคยกิดกิดเตะกะฮะจุ๋ยต้องเคยกิดกิดเตะจุ๋ยต้องเคยกิดกิดเตะกะอืมเกาใจถิ่มกันล่ะจุ๋ยต้องเคยกิดกิดเตะแกมาจ้าส่วนไข่ที่เราทำไว้นะคะ เราจะเข้าตู้อบแล้วจ้ะ咁啊呢度咧就入去焗爐焗一焗佢啊，廿二分鐘啊，大家。
好啦，轉頭見。มาจ้าเรามาดูน้ำตาลของเราแล้วนะคะ น้ำน้อยลงแล้วนะคะ ให้น้ำน้อยกว่านี้นิดนึง ต้องอีกสักสองนาทีจ้ะ น้ำจะไม่เหนียวมากจนเกินไปนะคะ น้ำไม่เหนียวมากจนเกินไป เดี๋ยวจะเอาไปราดกับตัวไข่นะคะ เดี๋ยวพักไว้เย็นก่อน ต้องพักให้เย็นก่อนนะคะ ทั้งสองอย่างต้องพักให้เย็นก่อน咁啊兩樣都要啊攤凍佢先至會啊啊我哋焗咗啊蛋啦，我哋攤凍佢呢個呢個糖糖漿咧，我哋要攤凍佢先至淋落去蛋嗰度啊。煮多一分鐘咧就熄火噶啦。ต้มอีกนาทีหนึ่งจ้า ก็จะไม่เหนียวมากจนเกินไปนะคะ เอาแบบพอดีพอดี ต้มอีกหนึ่งนาทีจ้ะ ต้มประมาณนี้นะคะ ไม่เหนียวมากจนเกินไป มันมีความเหนียวอยู่นิดนิด พักให้เย็นก่อนจ้ะ ต้องพักให้เย็นก่อนนะคะ ความเหนียวประมาณนี้จ้ะ ต้มอีกนาทีหนึ่งนะคะ煮多一分鐘咧就熄火啦。โอเค โอเค係咁多就熄火先。เดี๋ยวเราจะพักไว้ก่อนนะคะ เราต้มประมาณนี้นะคะ ได้แล้วนะคะ น้ำเชื่อม ได้น้ำเชื่อมแล้วเหนียวประมาณนี้นะคะ 杰杰地㗎，有啲杰杰地㗎，有啲糖漿咁樣杰杰地㗎。呢度啊可以睇到。一陣我淋淋咗上去㗎。เดี๋ยวจะมาราดราดกับตัวไข่นะคะ ที่เราเอาไปอบนะคะ เดี๋ยวจะมาราดแล้วก็แช่ตู้เย็นจ้ะ咁我淋誒攤凍佢兩樣都攤凍佢，攤凍之後咧就要誒淋咗之後咧醬汁之後咧就會誒擠雪櫃㗎，凍食嘅大家好啦。เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่จ้ะ轉頭見。ป้าจ้าอบเสร็จแล้วจ้ะเรามาออกเอาออกมาดูนะคะ กบอยู่นะล้อเฉลยสิ้น 落出嚟就變咗咁樣噶吓，เอาออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอเคนะคะ พักให้เย็นก่อนจ้ะ ตั้งแต่ท่านตรงเคยไหวจีอ่ะท่านตรงเคยไหวจีเดี๋ยวพักให้เย็นก่อนจ้า มาจ้า เราออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เราจะมาราดน้ำเชื่อมจ้า <coughs> อันนี้ยังร้อนๆอยู่เลยเลยนะคะ ยังไม่เย็นยังไม่เย็นเท่าไหร่ จะมาราดน้ำเชื่อมค่ะ咁啊我整出嚟而家仲暖暖，仲熱熱緊啊！咁我就整呢個誒醬汁淋落去啊，整一醬汁淋落去嘅。呢呢度咧就冇啲甜味啊，就靠呢個甜味噶啦啊。就靠呢個糖漿噶啦。โอเค ทำให้ทั่วก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปแช่ตู้เย็นจะรอให้เย็นกว่านี้ก่อนจ้ะ ทำให้ทั่วเลยนะคะ เพราะว่าไข่ของเรานะไม่มีรสหวานนะคะ ไข่ไม่มีรสหวานจ้ะ เราต้องใส่น้ำเชื่อมเข้าไป ทีนี้ก็ไปแช่ตู้เย็น รอให้เย็นกว่านี้ก่อนแล้วถึงจะเอาออกมากินได้จ้ะ 等咗佢誒攤凍之後咧，先至雪雪櫃啊。等咗佢凍之後先，ตอนนี้ยังยังยังร้อนอยู่ค่ะ จะรอให้มันเย็นกว่านี้ก่อนเดี๋ยวจะเข้าตู้เย็นจ้ะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่จ้า จุนเต่ากิน มาจ้า หลังจากที่เราพักให้เย็นแล้วนะคะ แล้วก็ตรงจอที่เห่าแล้ว จะใจสุกวยกะ เราจะเข้าตู้เย็นจ้า มาจ้า เราแช่ตู้เย็น อ่า เราแช่ตู้เย็นประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว แล้วก็เลยจะออกมาดูกัน เอาได้สุดสุกวยแล้ว เอาเลยล้อก็ที่ตานเลยสุดสุกวยแล้ว แต่คอยปูนก็จงละ เอาได้เล่งช่วยเลยสินะ 好啦，大家好心急啦。嗱，拎出嚟啦，半個鐘啊，要一個鐘先食得㗎。我就心急啊，切一切佢先。如果大家焗咗廿二分鐘仲未夠熟嘅話咧，可以加加個時間落去啊。ถ้าเกิดว่าอบประมาณ ยี่สิบสอง นาทีมันยังไม่สุกนะคะ สามารถเพิ่มเวลาได้นะคะ อบจนกว่าไข่เนี่ยจะพองตัวนะคะ พองตัวแล้วมาถึงจะโอเคจ้ะ ถึงจะสุกนะคะ ตัดแล้วจ้ะ เราทำการตัดแล้วนะคะ 我試俾大家睇下，呢度咧就糖嚟嘅呢度。好啦，เรามาชิมให้ดูนะคะ จะมาชิมให้ดูจ้า 我試試俾大家睇下咩味道啊！好啦，試俾大家睇下先。啊，切出嚟一塊塊㗎嚇，佢又會爛㗎啦。好啦，จะมาชิมให้ดูนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ ส่วนไข่เนี่ยไม่มีรสชาติอะไรนะคะ ไม่ได้ใส่น้ำตาล มาชิมแล้วจ้ะ อืม อร่อย อร่อยจ้า อ่า รสชาติคล้ายๆ ขนมปากหม้อ ไอ้ก็ไม่ใช่ขนมปากหม้อ ขนมอะไรนะ ขนมอะไรนะ ขนมไทยๆอ่ะ อืม อร่อย อร่อยจ้า 好食啊！大家咁樣都好好食噶啦。อืม อร่อย มันคล้ายๆอ่ะพุดดิ้ง อร่อยจ้ะ ถ้าใครไม่ชอบความหวานมากก็ใส่น้ำตาลน้อยๆนะคะ อย่าใส่น้ำตาลหวานจนเกินไปนะคะ โอเคจ้า แค่นี้ละจ้ะ โอเคใช้ได้จ้ะ รสชาติอร่อยจ้ะ 好啦，再見啦，大家，ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบายจ้า。